โดยกราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องกันเบิดสุขุสุขคนเด้อ ตอนนี้ก็มาพบพ้อกับน้องแหล่อีกแล้วพ่อแม่พี่น้อง โดยพบพ้อกับน้องแหล่มื้อนี้น้องอยู่เตาถ่าน โดยกะมื้อนี้กะ ทางอ้ายธงเพิ่นกะมาแล้ว เพิ่นกะสิมาฮอนฟืนให้ป้านางเพิ่นเนาะ ตัดฟืนที่ว่าฟืนใหญ่ๆ ตัดครึ่ง พอบ่ให้มันหนักเนาะพ่อแม่พี่น้อง โดยเมื่อกี้นี่กะหากะมาแก่ฟืนให้ทางป้าบนเพิ่นเนาะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้กะสิมาฮอนต่ออีก โดยเข้าไปกันเลยบัดนี้พ่อแม่พี่น้อง โดยเนาะพ่อแม่พี่น้องกะสิไปกันเลย ถ้าน้องแหล่เว้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยนำเด้อพ่อแม่พี่น้อง โดยเข้าไปเลยกันเลยบาดนี้ โอ้ ทางไปนาเพิ่นกะถมถ่านอยู่ พดถ่านบ่นี่ เมื่อกี้นี่ตอนเฮาไปเนี่ย มันลุได้ ยาวเติบถ่านแม่ตู้กันเนาะ มาทางนี้ป้านางกะกินข้าวเที่ยงแล้วก็มากองฟืนคือเก่าเนาะ อ่ะ สบายดีป้านาง
โดย สบายดี
โดย กินข้าวแล้ว
ลงงานกันต่อ
กินข้าวแล้วลงแข้งลงขาเลย
กินข้าวแล้วลงแข้งลงขาได้ค่ะแหละ
ออกกำลังกายกองฟืนเนาะ
แม่น
เด้ อ้ายธงเพิ่นกะสิมาบั่นฟืนให้ป้านางเนาะ
เบิดสอง
อ่ะ โดยเนาะ
สองเครื่องเลย
อ่ะ สบายดีอ้ายธง
สบายดีอีกรอบ
โดย อ่ะ
มื้อนี้สิมาตัดฟืนให้ป้านาง ป้ำออกเด้อป้านาง เตรียมป้ำออกเด้อ สิตัดให้นี่
โอ้ย กะเบิ่งไม้ดีกว่า ไม้บางใหญ่ให้เราป้ำเนาะ
บ่ ตัวใดตัดครึ่งแล้วก็ดึงออกหั้นนะ
โอ้
ป้ำ เอาเลย เอาเลย
ตัดครึ่ง ตัดครึ่ง ตัวใดมันครึ่งแล้วก็ดึงออก
เอ้ย
ห่มและไคแน่นอยู่ดอกบัดนี้
ป้ำเลิศ ป้านางบ่ได้ป้ำหลายปีเลย ป้านางบ่ได้ป้ำหลายปีแล้วติ ผู้ป้าเพิ่นก็
เพิ่งแก่ฟืนป้าบนมาเมื่อกี้เนาะ
โอเคนะแม่
ได้ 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 คะแนนน้ำมันพอได้
เออ พอก็บ่ไปซื้อ
ได้มายืดเส้นยืดสายกันมัน
ยืดเส้นยืดสาย ร่างกายจัง นี่
โอ้ย คือดังไม่ชัด
ร่างกายจังแข็งแฮง เอ้า
ตีแต่ง ตีแต่ง
เลิกกินข้าววันนี้ <laughs> เอากับว่าตีแต่งเนาะ ได้บ่
สิได้อยู่บ่บัดนี้ มันดังอยู่ในสายเลยติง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 
จักคือมันคิดกันตีแต่งกินข้าวไหม
คือเด็กน้อยเข้าโรงเรียนแท้เนาะ
เออ ตีแต่งเข้าโรงเรียนนี่
เอ้า
นี่พาเลย
ยังบ่ได้เล็ง อ้าว ได้เรื่องไป <laughs> ได้เรื่องปะนางเอ้ย
น้ำท่วมหัวเทียนมึงบ่
บ่
อ่ะ โดยเนาะพ่อแม่พี่น้อง จักกะติดบ่ได้ซ้ำบัดนี้ บ่ฮู้ว่าสิตัดได้หรือบ่ ไม้นี่ก็ได้ ให้จักพักผ่อนก่อนหน่อยหนึ่ง บ่ได้จึงติดเบิ่งใหม่
จักน้องทงตัดบ่ได้ แล้วก็จักป้าสิตัด
เอา จะมีจักบ่
นี่แหละ
เอาตัดได้ไหม
ย่อไม้ใหญ่ขึ้นก่อน
จักป้าก็จักเลื่อยเนาะ
เออ จักเลื่อยนะบ่
จักป้าบ่ยาก
คนสอง
ป้าเอาถุงใส่ เพื่อมันสิขาดนี่ก็พอจะแห้งสุดแล้วเมื่อย
เมื่อยพอแห้งเลยแหละเนาะ
ป้ามาแล้วก็ป้าก็ต้องใส่ลูก
พอดีงามเตาสำเจ้านี่ เออ
ป้าบ่อยากเฮ็ดเตาใหญ่เลย ป้าเมื่อยเลย ป้าสิเฮ็ดเตาน้อย
ฮะ
ขนาดเตาน้อยเด้หะ
<laughs>
ซำเตาของป้าแหละ
เฮาเบิ่งเตาเจ้ายังน้อยกว่าเราหน่อยหนึ่งนะ
แม่น เราว่าเตาน้อยเรา
<laughs>
เตาน้อยได้ เตาบ่ได้ใหญ่ อันนี้ป้ายังสิเฮ็ดสองเตา ชวนทงไปหาตัดไม้ได้มื้อนี้
มื้อนี้บ่
บ่แล้ว แล้วอันห่อข้าวแล้วนี่แล้ว
เออ
เข้าป่าตัดด้นได้มื้อนี้
ใส่เบิดนี่พอดีพอดีแล้วเนาะ
ดีใส่เบิดนี่แหละ
ไก่แล้ว
ไก่นั่นแหละ มันนัวก็อยู่ในอันนั้นเด้อ ในกระตาค่ะ มันสิเฮ็ดกินแล้วมันค่ำเลย บอกไก่
ให้กินถ่าเจ้าของแล้วติ
ค่ำแล้วมันสิเฮ็ดกินแล้วไก่ก็ได้
เบิ่งขึ้นรถไถเต็มอยู่ไก่ก็ได้ เฮ็ดตอนนั้นปินหัวไปข้างนั่นเนาะ มาปินหัวมาข้างนี้วันนี้
ป้าก็เต็มตัวนี้แล้วก็ป้าสิไปตัดพื้นมาใส่ตัวนั้นน้องเลย ตัดไม้น้อยทำนี่แหละ มาซ้อนเด้ มันมีแต่ไม้ใหญ่เด้ เขาได้ไม้ซ้อน
<laughs>
มีกระดาษทรายบ่ เออ หัวเทียนมันแม่
เออกระดาษทรายถูหัวเทียน นี่เพิ่นติดเบิ่งเลยบ่ฮู้ว่าสิได้หรือบ่จักก็ได้
เป็นน้ำหัวเทียนมันว่ะ บ่แม่นมันกินน้ำอิ่มโพดบ่น้องพงยันมันกินน้ำอิ่มโพดบ่จ้าเจ้าให้มันกินน้ำหลาย มันใส่เต็มนั่นแหละกูว่าน้ำท่วม
หรือว่าเป็นน้ำมันนั่นบ่
ตัดอยู่ได้มือน่ะก็ได้
แดดมาแล้วบัดนี้
เด็ดแล้วก็สั่นแล้วก็ให้แดดได้
ทำนี่บ่ทวงเอ้ย
ได้เอาปิ่นแบบนี้บ่
ได้แล้วเหรอวะชนี่ พอดีเขาล็อก
จะดีได้
จักเสียงยังดังเลยเนาะ
แมงขู่ได้อยู่ในในน่ะ
วีวี
มันอยู่
อยู่ในไม้ตัวนี้บ่
ในโฮมนี่ คอยอัดหูมันไว้พยายามมันออก พยายามให้มันออก ได้แล้ว ก็ได้ว่าเขาขายในปั๊มมันบ่น้ำมันก็ได้บ่
โอ้ เป็นหยังเลย
ว่าน้ำมันปนนะขายในปั๊มมันเขาก็
เออเขาเจ้าการเติมให้ในปั๊มข้างในเลยเพราะว่ามันสิพ่นน้ำ
ชื่อน้ำมันแก้วใส่ให้ว่า
คือเอากระตุกกระถอกน้ำออกเบิดเลยเด้
มันเป็นจังได้ ใจมาเป็นแบบนี้
<laughs> เป็นเพลงเหรอ
มันคือเป็นจังซี่
<laughs>
คิดจนว่าเมื่อยหลาย
แต่งเพลงเลย
หันแป้งก่อน
เป็นน้ำยั้งละบาดนี้
มาหาแม่ห้างแม่ใหม่เจ้ากันติดดีดีแน่ให้มันได้แน่คำเอ้ยแพงเอ้ย
จิตใจที่เหลือมันเป็นบาเลย
เล็บกระจงมายาวเนาะ ฟ้า
เขาก็นั่งดีขนาดนั้นเรื่องนี้
<laughs>
เมื่อยยกก็ได้นี่เสียงหัวนี่มันแม่นหัวยังแล้วหัวเยอะเย้ยแบบเจ้าของเมื่อย
พอดีเพียงกัน เมาแดดบ่ปะนะ <laughs> คือว่าอยู่ห่มอยู่
มันอัน
ยกมาก็เมื่อย
แต่เก้าเดือนเก้าเนี่ยก็พ้นตกหรือวะ อันนี้เป็นเดือนเก้าพ้นบ่ตกนะพี่น้องปีนี้
บ่ตกก็ดีเฮ้ยห่อข้าวแล้วจึงตกก็
มันหัก
มาหนทางเฮาเฮงเปื้อน
เปื้อนให้แล้ว
ทางมือเฮือนเฮายังเป็นร่องเป็นร่องอยู่น้ำ
มันอัน เปื้อนเฮาสิไปใส่บาตรนี่ได้
อืม
เปื้อนทางเฮาสิไปใส่บาตร
อันนี้ทางใหญ่นี่แห้งกระเต็กขี่รถไปนะ
เป็นน้องฉันเนาะทางมือเฮือนเจ้า
อืม
ทางบ้านทุกคอยผัดหมื่นได้
อืม
พอมันเป็นน้องมันแบบมันเป็นดินดากดินอะไรดินแดงเด้ มันฝนตกใส่แล้วก็มันมื่น
<laughs> เฮ้ย
กาโควิดอันจักสตินป้านี่แล้วน้องทง
วิทย์เรื่อยที่เก่าเลย
แม่นจักสตินป้าบริญญาบริกินน้ำมัน
ลีนกับบริกินติ
น้ำมัน
บ่ จักสตินป้าน่ะลิ้นกับบริกิน
กินแต่แห้ง
กินแต่แห้งอย่างเดียวเลย
กินแต่แห้ง
ผลสุดท้ายว่าสิได้สบายก็บ่ได้สบาย
<laughs>
มียังสบายเลยปะนะ
น้องทงก็ว่าอยากได้อัน บัตรไว้เติมเงิน
ก็บ่ได้ซ้ำ
ว่าบัตรไว้เติมเงิน ว่าบริถือได้พี่น้อง
เออยังได้บัตรไปเติมเงิน
จะได้บัตรไปเติมเงิน
อยากได้เงินซื้อบัตรก็เลยบ่ได้ซะ ว่าบ่ได้ถือได้หาได้ ป้าก็ว่าก็บ่ได้ถือซับไปซับมา ว่าไปว่ามาก็ลงความว่า คืนนี่ก็ปัดไว้แต่เฮิงจนมันดอก
คือสิใหม่คักเนาะบัดจูด
อันเต้าน่ะเต้ากินแต่โอเพิ่นว่า
เตาใหญ่เติบเลยนะ
มันสื่ออยู่อันกล้องง่าย ใหม่ก็ได้
เฮ้ยใหญ่กว่าห้องเจ้ากับหัวมาลงน้องสะได้ค่ะพ้นตกมากกับซ้ำมันสิไหลมาแต่ฝุ่นกับมาห้อมอยู่พี่ อ้าเป็นหัวลงหนอง
เพราะว่ามันโนนทางบนเนาะ
มันนอนทางนั้นเนาะ
น้ำมันก็ไหลมาพี่
แม่น ท่าน ป้าก็ว่าสิให้อันน้องท่องบ้านว่ะ อะไรเลยก็เลยติดบ่ได้แล้วก็เลยก็แล้วแล้วบาทนี่ก็สิบ้านเอง
เรือสติ้งจะก็มีเรือสติ้งจะก็มีมาปะนาง
ป้านี่บ่ได้ยากนะบ่ได้หาหัวเทียนหัวบอดแน่นี่
จักสติ้งป้าบ่ได้ยากดอก
<laughs> ยังบอกคัก
หัวเทียนบ่บอดและคนน่ะละเมื่อย
พูด บรรยากาศนี่
ยิ่งขำยิ่งแดดยิ่งแดด แดดแห้งแห้ง
แม่น ตอนเช้าๆบ่แดดปานใด แต่ฮ้อนเอา
ได้โตแก่พื้นนั่นแหละแต่ว่าตัดมันบ่ได้แล้วบัดนี้เถอะ
ไก่นี่ก็จักหาอีหยัง
เติม
เขามาห่มกันมานี่แดดแห้ง
เฮ้ยกำลัง
บาโตจักปะนางนี่ สุดยอดเลย
เป็นของเฮาได้นี่ห่มมาแล้ว
แม่นแม่น อีหยังไก่กินน้ำแข็งบ่
ไก่กินน้ำแข็งจะมีวะไก่บ้านอาจารย์กินน้ำแข็งวะ
<laughs> ป้าโต ปะนางหัว
หัวขาดเลยปะนาง
อ้าวไก่กินน้ำแข็งก็มีเนาะเอาตายเลย
อารมณ์ดีเนาะปะนาง
อารมณ์ดีเด้เพิ่นได้อันได้จักใหม่เฮ้ย
อ้าว ว่าที่ได้เอ็นว่าแต้แต้ให้ข่อยเบิ่งเลยเนาะกูลูกโล
บ่เราดีใจได้ตู้เย็นใหม่ได้แบบบ่ได้
โอ้แม่นบ่ฮะ
ข่อยดอกพวกกันน้ำแข็ง
บ่ได้เงินปะนางแล้วพวกมันขายน้ำแข็งมานี่
เออเราก็แส่น้ำใส่ตู้กินแล้วบาดนี้
เมื่อนี่ก็ได้เมื่อนี่ก็กินเย็นๆท่านได้ซื้อน้ำคูบอยใส่เนาะเฮ้ย
ป้าตัวเบาจนเฮาอยาก ฮะ
บ่ได้ซื้อน้ำคูบอยใส่แล้วก็เมื่อก็เย็นกินเย็น
เป๊ปซี่ติ
แจกซี่ใส่หลายๆปะนาง
ๆโอ้ใส่ร้ายกับหมูกันสิไปขายดุแล้ว
จงก้อยไปให้เจ้าก็เจ้าว่า
ฮะ
ใกล้ขึ้นแล้วก็
บ่
คิดว่าผู้ไปเยี่ยมยามได้ซื้อน้ำมาให้กินเนาะปะนาง
โอ้
เมื่อแล้วไปเยี่ยมยามปะนางเอาน้ำไปให้กินอีก
เจ้าบ้านเลยเนาะไม่คิด
เกินไปเนาะ
ผู้เยี่ยมยาม
อันยังก็ให้ป้าออกทุนก็บ่ไหวเด้ว่ะ
ผู้ไปเยี่ยมยามและซื้อของฝากของต้อนเนาะปะนางเนาะ บ่แม่นสิอัน
น้องแหล่ไปกับน้องแหล่ซื้อเอาไปฝากไว้น้ำป้าก็ได้
แม่นแล้วเนาะ เออได้อยู่ปะนางเอ้ย
น้องแหล่เพิ่นลงมือเองบัดนี้
ดึงใส่ดึงขวาน่ะได้อยู่
ก็ได้แค่นั้น
ดึงผู้เดียวที่หัวยันบ่ไหว
นะ
น้องแหล่เพิ่น
เรียบละ
ลงมือเองเลยได้บัดนี้เนาะเพราะว่า
บ่แล้ว
จักก็ ติดบ่ได้
จักอันนี้ก็ค่อยตัดได้สบายเลย ตัดกับปะนาง
สติงเพิ่นบัดเอามาตั้งโชว์เบิ่ง
ตั้งโซ่ไปซื้อให้ปะนางแยงซื้อสติงเขานะ
คิดว่าเฮาสิมีแฮงคนสุดท้ายเฮาก็เมื่อยคือเก่า เนาะแหละ
ผมยังดอกอ่ะสู้ๆ
สู้ซะ เหยียบให้มันได้แข็งๆไหม
เอา เหยียบ
สู้ๆสู้ๆ
อย่าเหยียบแห้งได้เหอะตะเลินมาใส่ขาเล็กนี่พกนี่ก็บัดอีกได้เต็ง
สู้ๆนักสู้ เกิดมาสู่ต้องสู้ปะนาง
ต้องสู้ๆนะจ๊ะเปิดมา
สู้ก็สู้โพด
ทิมไปหันเต็งกระเป๋าจะได้ค่ะ
บ่มีดอกกระเป๋าก็มีแต่โซ่
เขานั่งเนาะมันบ่ขึ้นได้ปะนาง
โอ้มันนักดักเจ้าอะดึง
โอ้ไม่น้อยเพิ่นอยู่หลุมซะเนาะ
แม่นสิคนออกมาเดี๋ยวเขามาส่งใหม่อีกนี่
เขาเพิ่นเอาแต่ไม้ใหญ่แม่นบ่มาให้
เนี่ยมีแต่ไม้ใหญ่ สมัยน้อยเฮาตัด
สุดท้ายมีแต่ไม้ใหญ่ๆ
อันนี้เรามาเอาเงินกินนี่เราก็ไปสอบหัวเทียนเราว่าอันนี้
คือว่าเห็นเราตัดจักอยู่ได้
ป้าว่าเป็นน้ำหัวเทียนป้าว่า
จากเราจากรุ่นแบบใดเนาะบางเทื่อมันถนัดแบบไผแบบมัน บางเทื่อเราถนัดแปลงแบบจักรุ่นมันมีหลายรุ่นในจักนะ
เอาแล้ว มันเป็นหยังมันหนีบ
นี่เจ้าเหยียบนะ
เข้าผ่อนมันหมักจับสองมือปะนะ
จักอันนี้นั่นช้าแน่เด้อ
โอ้ย
ซ่าเนี่ยซ่า
จักนี่จักกินแห้งคนเด่น เนาะแหละ
เหมือน
ทั้งแหงคนทั้งอัน น้ำมันหมดแล้วจากอันนั้นนะ ยอจากก็เมื่อยพอแห้งแล้ว เหือแตกเหือแตนแล้ว
บนได้ขดเอาบนนั่นละฮะ
ตากแดดแห้งกระเต็กดิ
ตากแดดไว้ลังเถื่อมันหัวเทียน
มึงเถื่อโฮเทียนมันแห้งวะ
เนาะ ให้ลังเถื่อหัวเทียนมันแห้งนี่บนนี่มันขด
โอ้มันสื่อเนาะ เอาแต่บนโคตร
อายันมากูสิยันไป
เอายันอยู่ได้นี่เออเจ้าก็ยันน้ำเฮานี่กว่าจ้ะ
เบิ่งจากสตินตัวนี้มีแต่เถียงกันเด้
เทียงแล้วเนาะ
โย่เนาะ
บ่คือจากสตินอันนั้นบ่ได้เถียงกัน
มีแต่แง่นแง่นแง่น
มันตัดแง่นๆๆคนเดียวมันโลด อันนี้บ่มีเสียงได้จากสตินนี่มีอยู่แต่ว่าแอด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 นะ
บ่มีไผ
นี่แหละเถียงกัน
มีอยู่เถียงกัน
ไม่ใช่ละแหละเอามาอีกไหม
มีสายละบาดนี่
เดี๋ยวป้า
ตัวนี้นะได้บ่
เด้ตัวอยู่ในพื้นเจ้าโคตรๆนะ
ลูกดากค่ะ อ่ะอันนี้นี่ตัวน้อยๆทั้งนี้เอาขึ้นนี่สองอันนี้นี่
ใส่เออ เอาเร็ว
แห้งๆ
โอ้ยเจ้าก็ได้
โอ้ย ป้าผู้หยกนี่มันหมด
เด้อไอ้ธงเด้อ
ครึ่งหนึง
บ่มีมะพร้าวบ่กินอดเอา
ใส่มะพร้าว
แซ่บมะพร้าวเลยแซ่บเนาะปะนางเนาะ
แม่นใส่มะพร้าวใส่น้ำตาล
ใส่น้ำตาลมันแพง
โอ้ยคือยันแห้งแท้ล่ะ
sorry sorry โดยเนาะพ่อแม่พี่น้องกา ทางน้องเลก็สิขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ว่าเอาจักอัน ไอ้ธงเพิ่นมาอัน ตัดผัดติดบ่ได้ซ้ำจากก็ได้เนาะ ก็เลยเอาเลื่อยมาเลื่อยเอาเนาะพ่อแม่พี่น้องโดยเนาะ จากคลิปนี้ก็ทางน้องแหล่ก็สิขอลาไปเพียงเท่านี้ก่อน ถ้าเว้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเด้อพ่อแม่พี่น้องโดย ก็ขอบใจพ่อแม่พี่น้องหลายๆ ที่รับชมคลิปของน้องแหล่ตั้งแต่ต้นจนจบที่บ่ขวางโฆษณาเด้อ จากคลิปนี้ก็ ขอลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าเด้อขอกล่าวคำว่าสบายดี